CCUS หรือ Carbon Capture Utilization and Storage เทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อม ดักจับคาร์บอน ลดโลกร้อน เพื่ออนาคตที่ดีกว่า C ตัวแรก ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เป็นก๊าซที่ส่งผลเสียต่อระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม C ตัวที่ 2 Capture การดักจับคาร์บอน การดักจับคาร์บอนจากโรงงานไฟฟ้าขนาดใหญ่ ป้องกันไม่ให้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศมากเกินไป S Storage การกักเก็บ เป็นการนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เหลือจากการใช้ประโยชน์ ไปเก็บรักษาอย่างปลอดภัย เพื่อไม่ให้กลับขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ โดยจะทำการกักเก็บไว้ในชั้นใต้ดินหินลึก สุดท้ายตัว U Utilization การนำไปใช้ประโยชน์ เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่จะนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำการดักจับได้ ไปสร้างประโยชน์ แทนที่จะปล่อยทิ้งไปเปล่าๆทำให้เกิดมูลค่าและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างการใช้ประโยชน์ การนำไปผลิตเชื้อเพลิงสังเคราะห์ อุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม ผลิตวัสดุเคมีภัณฑ์ โดยในประเทศไทยของเราเนี่ย ก็จะมีบริษัท TCCA หรือ Thailand CCUS Alliance ที่มุ่งพัฒนาเทคโนโลยีในการดักจับ การใช้ประโยชน์ และการกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ของประเทศไทย เทคโนโลยี CCUS ดักจับ ใช้ประโยชน์ และกักเก็บคาร์บอน เพื่อโลกที่สะอาดและอนาคตที่ยั่งยืน